วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สามเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้า พ่อก็ขอหยิบยกเอา พระวรสารนักบุญลูกาบทที่สามข้อที่สิบถึงสิบแปด เพื่อจะได้เป็นการเตรียมจิตใจของเรา พวกเราคงจำเหตุการณ์ที่พระสันตะปาปาเสด็จเมืองไทยได้ เมื่อเรารู้ข่าวว่าสันตะปาปาจะเสด็จมา พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นยินดี แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจกันเต็มที่เลย เพราะว่าที่นงที่นั่งก็จำกัดการเข้าไปใน บริเวณ ที่พระสันตะปาปาจะเสด็จมาแล้วเราไปที่สนามศุภชลาศัยกัน ก็มีกติกามากมายต้องเตรียมตัวอย่างไร และพวกเราก็รู้สึกว่า กฎเกณฑ์ต่างๆในการเตรียมตัวเข้า ต้อนรับพระสันตะปาปานั้น ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นภาระเลย เรารู้สึกว่าเขาบอกอะไรมาเราก็พยายามทำตาม คำระเบียบการต่างๆเพื่อเตรียมตัว วันนี้เมื่อเราอ่าน บทพระวรสารของนักบุญลูกาในวันนี้ ประชาชนถามจอห์นนั่นก็คือว่าเตรียมรับเสด็จ พระเมสสิยาเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้า ประชาชนก็ถามจอห์นว่าเออ พระพระพระผู้ไถ่จะเสด็จมาแล้ว เราจะเตรียมตัวอย่างไรดีเราจะต้องทำอะไรดี โอ้โหทุกคนก็ตื่นเต้นว่าพระเมสสิยาหรือองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาเตรียมตัวอย่างไรจะต้องทำอะไรบ้าง และจอห์นผู้ทำพิธีล้างก็บอก ใครมีเสื้อสองตัว แบ่งตัวหนึ่งให้คนที่ไม่มี คนที่มีอาหารก็ทำเช่นเดียวกัน โอ้ ไม่ได้ไปเตรียมอะไรภายนอกเลย แต่การเตรียมต้อนรับพระผู้ไถ่ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย เตรียมโดยอย่างไร เตรียมโดย เตรียมจิตใจให้เป็นคนที่มีเมตตากรุณาต่อคนอื่น ยกตัวอย่างที่บอกว่ามีเสื้อสองตัวก็แบ่งคนที่ไม่มี มีอาหารก็แบ่งคนที่ไม่มี ดังนั้น การเตรียมต้อนรับเสด็จ พระเยซูคริสต์เจ้า และเป็นต้นเราเองก็กำลังเตรียมต้อนรับเสด็จเตรียมฉลองวันคริสต์มาส งั้นข้อแรกก็คือเตรียมตัวอย่างไร มีใจเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันสิ่งที่เรามีกับผู้อื่นด้วย มีเสื้อก็แบ่งปันมีอาหาร มีข้าวของมีเวลา อะไรต่างๆแล้วแต่บริบทของแต่ละคนแต่ขอให้เราได้เตรียมไว้แบ่งปันสิ่งที่มีให้กับคนที่มีความลำบากมากกว่าเรา ในข้อที่สองนั้นคนเก็บภาษีก็มา บอกว่า และพระอาจารย์พวกเราจะต้องทำอย่างไร ยอห์นก็ตอบว่าอย่าเก็บภาษีเกินพิกัด นั่นก็คือว่าคุณต้องมีความซื่อสัตย์ ทำอะไรก็แล้วแต่มีความซื่อสัตย์ ดังนั้นเพื่อเตรียมฉลองคริสต์มาสเตรียมต้อนรับพระเยซูเจ้า ขอให้เราเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานของเรา ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อยซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่ ซื่อสัตย์ก็ทำให้เรา หัวใจของเรานั้นเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า และทหารก็มาถามเหมือนกันจะต้องทำอย่างไร ยอห์นก็บอกอย่าขู่กรรโชกอย่ากล่าวหาความเท็จเพื่อเอาเงิน อย่าพอใจให้จงพอใจค่าจ้างแรงงานของตน นั่นก็คือว่าจงมีความยุติธรรมนั่นเอง ดังนั้นสามสิ่งสำคัญ ที่ยอห์นได้เตือนคนในสมัยนั้นให้ต้อนรับ องค์พระผู้ไถ่ก็คือมีใจเมตตากรุณามีความซื่อสัตย์ซื่อตรง และสามก็มีความยุติธรรม ดังนั้นวันนี้สัปดาห์ที่สามอาทิตย์หน้าเป็นสัปดาห์ที่สี่แล้วก็จะฉลองวันคริสต์มาสแล้วก็ขอให้เราได้ เลือก หรือปฏิบัติตัวเตรียมจิตใจของเราโดยการทำคุณงามความดีให้มากยิ่งขึ้นด้วยเราจะได้ไม่อยู่เฉยๆต้องตื่นเต้น ยินดีทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความยินดีจะบริจาคก็บริจาคด้วยความยินดีจะช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากก็ช่วยเหลือด้วยความยินดี แล้วก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ทำหน้าที่ด้วยความยินดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมก็ยุติธรรมด้วยความเต็มใจไม่มีรับลมคมในกับใคร นี่แหละฉลองคริสต์มาสของเราในปีนี้จะเป็นคริสต์มาสที่ต่างกว่าคริสต์มาสปีที่ผ่านมา